สวัสดีครับวันนี้ก็ผ่านมา เห็นทุ่งนา อันนี้เป็นนาปรังนะครับก็เริ่มจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เราที่จะทำนาปีต่อไป ก็ผ่านมา ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้มาดูนานแล้วครับนี่ อันนี้เป็นแปลง ที่อยู่แถวๆที่ผมเช่าอยู่นะครับ เป็นติดคลอง ก็เลยมาดู อันนี้เป็นข้าวกข22นะครับ ดูลักษณะการหว่านจะหว่านห่างมากครับนี่ ไม่ใช่ดำนะครับนี่เป็นการหว่าน แต่กอมาอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ต้น นี่เป็นการหว่านที่ห่างมากนะครับในข้าวเหนียวกข22นี่ก็จะเป็น ริบบิ้น กันนก ก็อีกไม่กี่วันก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ น้ำก็เพิ่งจะแห้งไป ก็มีร่องรอยของนกกินนะครับนี่ ธรรมดาปกติครับนาปลัง ปัญหาที่เจอกัน หนักหน่วงก็คือนก นอกจากโรคแล้วก็มีนก มีหนู นะครับ แต่ โรคก็ไม่มีนะครับนี่ อาจจะเป็นเชื้อรานิดๆหน่อยๆ ก็รวงก็ใหญ่ครับ พอประมาณ ก็เหลือง ใบธงก็ยังเขียวอยู่นะครับนี่ ก็ เจ้าของนาอยู่นู้นเดินไล่นกอยู่ถือถุงยาง ไล่นก ก็พอดีอากาศมันร้อน ก็เลยมาถ่ายในร่มหน่อยนะครับ จะเห็นว่าข้าวที่ผม ทุ่งนานาปลังที่ผมทำคลิปหลายๆคลิปนี่เขาจะหว่านห่างเอ้ยหว่านทีมากอันนี้หว่านห่างครับนี่เหมือนจะดำหมดเลย แต่ ผลผลิต ก็โอเคพอสมควรครับได้ แต่ยังไม่ได้ถามเจ้าของครับนี่แต่ว่ารู้สึกว่ารู้ว่าเขาใส่ปุ๋ยสูตร25 5 25นี่ รวงก็จะ โอเคครับนาปลัง จะเจอร้อน นี่ก็จะ พอจะเกี่ยวแล้ว จะนาบข้าวออกจากคันนาเพื่อให้รถเกี่ยวมันเกี่ยวได้หมด นี่ครับใช้สูตร 25 55 25 5 25 รับรวง อันนี้ยูเรียบางพื้นที่ก็1,800อยู่ที่นี่ก็1,600 1,700แล้วก็ประมาณ ก็ยังไม่ได้ไปซื้อหลายวันละมันขึ้นไปเท่าไรก็ไม่รู้ละ ก็ใช้ปุ๋ย ถือว่าใช้ตามสถานการณ์นะครับมันจะใช้เยอะไม่ได้เพราะข้าวราคาแค่6-7 บาท บางพื้นที่ก็5-6 บาท จะมาใช้ปุ๋ยมัน ยูเรียลูกละ1,800 1,900มันก็ไม่คุ้มนะครับเนี่ย แต่อยู่นี่เห็นติดราคาอยู่8 บาท โอเคครับต้องหักความชื้นหักนี่เท่าไรก็ค่อยว่ากัน แต่จะมาใช้ปุ๋ยเหมือนที่สมัยก่อนที่เราใช้ยูเรียลูกละ500นี่มันไม่ได้ครับ ข้าวถือว่าได้ขนาดนี้ก็ถือโอเคครับเนี่ย ช่วงนี้ปุ๋ยแพง save กันหน่อย อันนี้ไม่ได้ถามให้รายละเอียดนะครับถามแค่ พอประมาณแต่รู้ว่าข้าวนี่หว่านห่างแน่นอนกข22ถ้าเลขคู่เนี่ยจะเป็นข้าวเหนียว เม็ดก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าหว่านห่าง แต่ดูลักษณะก็ยัง ต้นก็ไม่ค่อย แต่กอหรือสักเท่าไหร่ อาจจะลดต้นทุนเยอะปีนี้ปุ๋ยแพง แต่รวมๆภาพรวมก็โอเคครับ เพื่อเป็นแนวทางในการใส่ปุ๋ยรับรวง สูตรไหนใช้ยังไงอะไร นี่ข้าวกข22ก็อายุ เฉลี่ยก็ 120 วัน คนแถวนี้เขาก็นิยมทำกันนะครับ อาจจะมองไปจะเห็นนก นกกระจอก ครับวันนี้ก็ อัปเดตข้อมูลกัน แต่เพียงเท่านี้ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูนาปีแล้ว พฤษภานี่ประมาณกลางเดือนก็เข้าหน้าฝนแล้ว บางพื้นที่ก็ไขน้ำเข้าแล้ว เตรียมตัวที่จะ ไถแล้วก็ปั่น เพื่อรอ เพื่อจะทำนาปี จะเป็นคลอง จะพาไปดู ถ้าอยู่ติดคลองนี่จะ มีโอกาสได้เปรียบครับ นี่ช่วงนี้เขาปล่อยน้ำมาแล้ว เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูทำนาแล้วเนี่ย น้ำไหลตลอดเลย มาจากเขื่อนห้วยหลวงเขื่อนใหญ่ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับขอบคุณครับ